กเนาะโอ้โหเหงื่อพลัก
โอ้เธออย่าพูดเรื่องนี้ได้ไหม
เหรอ
ทะเลาะกับเขาใครจะไปกล้าทะเลาะกับเขา
เอาแล้ว รู้แล้วงอนกันหรือเปล่า
เปล่า
แต่ทำไมบอกว่าอาจารย์ไม่เล่นหอแต๋วแตกแล้วอะ
เออทำไมอาจารย์
แล้วทำไมฉันต้องเล่นล่ะ
เอาก็ผมติดอาจารย์น่ะ
เพราะอาจารย์เป็น main character
ครับ
อาจารย์พรุ่งนี้ต้องเช้านะกี่โมงอะสิบโมงอาจารย์ต้องถึงเอาเหรออ้าวไม่เป็นไรเก้าเก้าโมงกูออกแล้วเก้าโมงกูก็ไปยืนอ้าวไม่มีใครมาเลย
ได้สิบโมงมา
พอกูจะแต่งหน้าไอ้ช่างกูล่ะ
เออ
ยังไม่มาเขาบอกสิบโมงกูต้องถึงแต่กูได้โบกหน้าสิบเอ็ดโมง
อ่ะปุ๊บ
พอสิบเอ็ดโมงแต่งหน้ากูได้แค่ลองให้ขาวๆเอาเที่ยงพักกินข้าวต้องไปแดกข้าวก่อน กูแต่งหน้าเสร็จประมาณบ่ายสองบ่ายสองเสร็จกว่าจะวิก
อ่า
ใส่วิกเสร็จก็ต้องไปยืนรออีก costume ต้องเอาโบมาติดเอาไอ้นี่มาติดกว่าจะพร้อมถ่ายกูก็ปาไปห้าโมงกว่าหกโมงเอาแดกข้าวเย็น
ครับ ไม่ได้ว่าอะไรเลยพูดมาไม่ได้ว่าอะไรเลย
ไม่ได้ว่าอะไรเลย
ทั้งวันแล้วนะ
เออ
เออได้ถ่ายยังได้เข้ายัง
กูก็คิดว่าเดี๋ยวทุ่มสองทุ่มกูจะได้ถ่ายอ้าวซ่อมเพราะเมื่อวานก่อนนู้นถ่ายไว้ไม่ดีซ่อมกูก็เอ๊ะสี่ทุ่มแล้วนะพอห้าทุ่มฉันก็เดินไปถามตอนเราจะถ่ายไหมเนี่ยถ้าไม่ถ่ายเนี่ยกูจะกลับบ้านแล้วนะห้าทุ่มแล้วกูง่วงนอนโอ้บ่นชิบหายเลยไม่เข้าใจหรือไงว่าการถ่ายหนังเนี่ยเขาต้องนั่งรอเขารอไม่ไหวก็ให้ว่ากลับไปสิมึงเขาพูดแต่เขาไม่ได้ยินว่ากูอยู่ตรงนั้น
อ่า เออ
เออ
ดีงั้นกูก็กลับละกันลงมากูก็ถอดหมดเลยแล้วกูก็ไปยืนขอค่าตัวกูด้วยนะวันนี้ตกลงกันแล้วกลับบ้านตั้งแต่นั้นฉันก็ถูกโจทย์ขานบอกโกติก็เอาไปพูด
เออ อืม กลับบ้าน
เออ
เอาพี่เอกชัยพี่หลงเขาก็ไปพูดฉันนะมาตกเย็นฉันงงแง
โอ้ โถ ได้มาแก้ข่าวแล้วนะ
ไม่กูก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ